สบายดีทุกคนคลิปนี้ก็ยังอยู่ในสวงละดูฮอนนะทุกคนค่อยบ่ได้ลงคลิปเอ่อโดนโดนแล้วนะทุกคนบุพงว่ามู่เพื่อนอย่างคิดฮอดกันอยู่หรือบอนะทุกคนส่วนค่อยก็คิดฮอดทุกคนคือเก่านะทุกคนเพราะว่าสวงนี้ก็คือบุมีเวลาเลยนะทุกคนพยายามหาโอกาสและก็เวลามาลงคลิปนะทุกคนมา พยายามนี่แหละเล่งคลิปเก้าคลิป่วงหน้าฮอนต่อไปก็จะได้ลงคลิปฤดูหนาวหิมะเต็มเลยนะทุกคนมือนี้ค่อยก็จะมาเล่าประสบการณ์ขับรถในอุโมงนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางประเทศออสเตรียกับอิตาลีนะทุกคนคือคลิปก้อนซองจาเดือนที่ลงไปนะทุกคนก็คือฮอตออสเตรียตอนนี้ก็เดินทางจากออสเตรียมายังประเทศอิตาลีนะทุกคน แล้วก็ค่อยก็จะมาเล่าการขับรถในอุโมงนะทุกคนเป็นอีอย่างที่ค่อยยานนะทุกคนอ่าพราว่าจะเข้าไปอุโมงน้อยหรือไว้าย่ก็คือเห็ุให้ค่อยแบบตื่นเต้นหัวใจบึบบึบบึบบเพราะว่าอยู่ในนี่เวลารถก็ขับไวแล้วมันขับส่วนกันนี่นะมันดังฟืดฟัดฟืดฟัดมันยานมุจ้าแล้วก็แสงไฟดอกไฟนี่ก็มีการเปลี่ยนสีอยู่ตลอดนะทุกคน สีฟ้าเอ้ยสีเหลืองสีขาวและที่ข้อย,ยานแล้วก็อย่างที่สุดก็คือตอนที่อยู่ในอุโมงคนะ์แล้วมันคือมันมืดมีไฟอยู่แต่กระโดดถึงว่าเต็มที่คืออยู่ในอ่าบ่อบนแจงเนาะอยู่ที่โรงแจงแท้ๆก็คือมันจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วหลังจากที่เอาวิดอุโมงค์ปุ๊บออกไปบ่อนแจงแล้วภาพก็คือเป็นภาพตัดทันทีเลยเนาะ ภาพเพียวเห็นแบบมืดแน่แจ้งแน่ึบวับบุบวับ,บ,บหลังจากที่ออกไปนอกปับ๊บก็คือแจ้งตาเหานี้ก็คือตัดไปเลยคล้ายๆกับแดดจริงแจ้งแล้วเหาอยู่ในบ้านแล้วออกไปนอกอย่างนี้นะมันเป็นมันเป็นภาพตัดเลยนะทุกคนอันตรายคือกันค่อยยานหลายเห็นบอกออกมานอกวึบ,บตัดเลยภาพตัดก็คือคนละมิติคนละโลกเลย แล้ว่างทางก็คือวิวภูเขาอย่างงามงามมูเจ้ามีแต่พิววิวภูเขาเนาะแล้วก็ยูดถึงภูเขาอากาศก็คือเย็นสบายยุ่ยอดภูเขาสูงสูงทีง่เหลี่ยวเห็นเขาๆนะมูเจ้าก็คือยังมีน้ำกนะ้อนเนาะทุกคนน้ำกอนที่หิมะั่นแหละก็คือว่าบดละลายเลยนะทุกคนน้ำแข็งเบิดปีบละลาย เป็นยังจับตอยู่ฮะขนาดเป็นยามฮอนแท้ๆอะไรด้นน่ยังจับตูยังบิงบ่งพากันละลายเนาะระหว่างทางก็จะมีรถจากรถหลายๆอันที่พากันมาอันเที่ยวช่วงยามฮอนนะทุกคนแล้วก็มีรถราคาแพงๆเ,เ,เบิน่นบานเบิน่นบานเล็งปืดปาดปืดปาดยิ่งช่วงไหนไปฮอดจุดที่อ่าท่องเที่ยวชมวิวงาม,งาม อย่างอย่างสินะรถแห้งหลายแล้วก็รถติดยาวเป็นกิโลคนแหละเห็นบ่วิวงามภูเขางามแหงเด้วทุกคนประเทศอิตาลีก็คือภูเขางามแหงขับมามโบโดน,น้อทุกคนก็มาเข้าอุโมงค์อี่ละนี่อุโมงค์อุโมงค์นี้น่าจะบ่ใหญ่นะทุกคนเห็นบ,บ,บ่เข้ามามันก็จะเป็นภาพี่เยาเห็นแงแจ้งเข้ามาในอุโมงค์ปั๊บก็คือเป็นภาพตัดปั๊บแต่กรหมี่นี่ เป็นอุโมงค์เคองหนึ่งแล้วก็มีไฟแน่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมู้สึกปอดภัยกว่าอุโมงค์มืดๆแต่ก็แต่กันอย่างยานคือเก้าอยู่นะทุกคนสําหรับค่อยอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์การขับรถที่ในอุโมงค์นะทุกคนบางคนอาจจะมกและบางคนอาจจะบ่มากคือค่อยนะทุกคนสําหรับค่อยแท้ถ้ามันสั้นๆโอเคได้แต่ถ้ายาวไปเลยเห็นบ่เขาขับมามันมืด ออกมาจากอุมโมงแจ้งทันทีเลยแล้วก็บกไกกันเนาะทุกคนก็มาอีดเข้าอุมโมงอีดวืบเข้าไปเห็นบ่ตัวนี้มันสั้นๆก็จะบ่มีดอกไฟให้นะตัวใดสั้นอันนี้ก็คือเป็นอุมโมงเนาะทุกคนโอ้ยเสียวข่อยานเหงอันนี้เห็นเป็นอีดอุมโมง์นึงเนาะทุกคนนี่ก็คืออุมโมงนี้ขาเจ้าน่าจะเป็นประเทศเขาเจ้าเป็นภูเขานะ เป,เ,เป็นหุบเขาแล้วเขาเจาะมีการเจาะเจาะภูเขาเป็นน่่ยน่วยเลยนะทุกคนเพื่อ,อเฮ็ดหนทางนี่เด็กก็คืองามนะทุกคนเห็นบอกออกมาจากอุมโมงค์ก็คือเป็นอิดโลกหนึ่งเลยคือค่อยว่าในอุมโมงค์มืดตึบตือออกมาแล้วคือ,คอแจง้งเป็นหมู่บ้านเป็นภูเขาน้ำ อันนี้คือเป็นประเทศอิตาลีนะทุกคนนี่วิวทิวทัศน์งามภูเขาเห็นบปะถึงภูเขางามงามแหงมเจเาค่อยแทเอิ้นมาจากไหนวะขับรถกระยักขับตั้งใจขับและตากระยักเบิ้งทิวทัศน์ธรมรมชาติเบิ้งนอกไม้เบิ้งอยียงหลายเทื่อแล้วทุกคนหลายเทือเ่อเล่นออกจากหนทาง แต่ก็บ,บุได้ถึงว่าให้แหงนะทุกคนการขับรถขับลาก็ต้องมีอุบัติเหตุแต่ก็บได้ให้แหงนะทุกคนเป็นประสบการณ์ไปเดียวนี้แท้ระวังตัวเองหลายขึ้นละระมัดระวังตั้งใจขับรถย่างเดียวทิวทัดกับบุได้แบบบุได้เบ่งบุได้สัมผัสคือตะกี้แล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนขอบใจสำหรับเรติการณติดตามหับสม เนื่องจากว่าค่อยกระหางหายไปจากการลงคลิปไปดนโดนแล้วนะทุกคนหลายเดือนเติบเพราะว่าว่างบว่างนะทุกคนว่างหรือบว่างการเว้าการเอยียงกระซิแปบ๊บอะไรวะติดติด,ตดขัดขัดนะทุกคนต้องขอโทษขออ,อภัยนะเจอกันคลิปโตไปเป็นกำลังใจให้